สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการนัดมาตอบเย้ รายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่ไขปัญหาสุขภาพนะครับของสตรีทุกเพศทุกวัยเลยครับ ตั้งแต่เด็กน้อยนะครับ ผู้หญิงเด็กน้อยจนกระทั่งถึงผู้สูงอายุนะครับ กับผมครับนายแพทย์ณัฐเกียรติอภิวสุ สูตินารีแพทย์นะครับ อนุสาขาเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์หรือหมอ MFM นั่นเองครับผม
วันนี้เรามีคำถามมาถามคุณหมอค่ะ เริ่มที่คำถามแรกเลยนะคะ จริงไหมคะที่ผู้หญิงตั้งครรภ์ต้องกินมากขึ้นเป็น2เท่าเพื่อ2คนค่ะ
2เท่าเพื่อ2คน ขอตอบก่อนนะครับว่าไม่จริงนะครับ เพราะว่าการที่ผู้หญิง1คนตั้งท้องแล้วบอกว่ามี2คนเลยต้องกินเป็น2เท่าเนี่ยจริงๆคุณแม่เองเนี่ยทางการแพทย์เราจะมีน้ำหนักของคุณแม่ในการเทียบเคียงอยู่ว่าถ้าแม่หนักเท่านี้ควรจะเพิ่มน้ำหนักอีกปริมาณเท่าใดแต่ในทฤษฎีแล้วเนี่ยเราพบว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักเท่าไหร่ก็ตามแม่ควรมีน้ำหนักตั้งครรภ์ตลอดการตั้งครรภ์เนี่ยขึ้นอยู่ในช่วง 10-12 กิโลกรัมเท่านั้นเพราะฉะนั้นการกินเยอะไปอยู่ที่แม่ไม่ได้อยู่ที่ลูกนะครับหรือการกินน้อยเกินไปก็จะส่งผลตามมาได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่กินเป็น2เท่านั้นไม่จริงนะครับเพราะนอกจากที่จะกินเยอะเกินไปแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดเบาหวานได้ในขณะตั้งครรภ์จะส่งผลทำให้เกิดคลอดก่อนกำหนดได้หรือว่าเด็กตัวใหญ่หรือตัวเล็กเกินไปได้และก็มีโอกาสที่จะเป็นเบาหวานในขณะตั้งครรภ์แล้วนำมาสู่การเสียชีวิตในครรภ์ได้เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ 10-12 กิโลกรัมเท่านั้นนะ